กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเบิดทุกท่านเด้อ ที่เข้าฮับชมช่องน้องคำเนาะ ป้า มาบาดนี้ป้าลุง ข้าวเขาเจ้าเหลืองหุ่งอยู่ป้า พอเกี่ยวเบิดแล้วเนาะ น้องคำเมือตอนน่ะข้าวยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง เฮาสิไปหาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิได้หยังแหละ มีหาหน่อไม้ก่อน บ่มีหยังกิน หลังจากมาแต่พู้นแหละเนาะ บ้านพ่อไอคิว หาหน่อไม้ ไอคิวนอนยังบ่ได้ตื่นอยู่ ข้าวเขาเจ้างามงาม สุกเหลืองเฮืองเหืออยู่ มื้อนี้ก็ลมเนาะ ลมแฮงคือเก่า หนาวเมื่อคืนนี้ อากาศเย็นๆ แล้วก็หนาว แบบมันเป็นเฮือนไม้เนาะ มันบ่คือเฮือนแบบนอนปูนตาราง เพราะว่าแม่ใหญ่จื้นนอนตาราง เฮาว่านอนอยู่เทิงเฮือน ไอคิวหลิ้น ป้า มาแรกๆ เพิ่นก็สิบ่จื่อดอก พอเฮิงเติบแล้วก็ โอ้ คลานขึ้นบันไดบ่อนเก่า ก็สิได้เกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้สิได้เกี่ยวข้าวซอยแม่เนยพุ่นแหละ ข้าวอยู่บ้านยังเขียวอยู่ มาทางพี้บัดข้าวเหลืองเบิด ข้าวเหลืองเบิดเลย เฮาก็สิแหละ สิไปหาหน่อไม้อยู่ห้วย บ่จักสิได้พอแกงหรือบ่หรือแนวใดเนาะพี่น้อง หน้าก็ดำๆ พี่น้อง คอกไก่ชะนีป่าพี่น้องเอ้ย หากะได้อันยกโครงเนาะ ยังบ่ได้มุงหลังคา ผู้ ป้า ข้าวพ่อใหญ่จ่อยก็เริ่มเหลืองอีกแล้วเด้อนี่ เพิ่นแช่หยังไว้เนาะ ในไผ่น้อยเนาะ เฮาสิไปหาหน่อไม้ก่อน ข้าวเหลืองเบิดแล้วเนาะ หลังจากที่ว่าบ่ได้มานาเป็นเดือน <laughs> ผู้ ข้าวเหลืองเบิดเลย เอ้า งัวได้ลูกบ่นี่นะ โอ้ งัวได้ลูก พาเฮาสิเอางัวออกไปผูกก่อน ได้ลูกตอนใดเนี่ย เฮ้อ ป้า หางก็เป็นตาซังแท้วะ ตัวแม่อีก โอ้ย คือจ่อยทำไมใหญ่ฮะ น้อง หน่อไม้เนาะ กับนี่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ เพราะว่าหน่อไม้มันน้อย หาเมือแกงแม่เนยเพิ่นอยาก หาเมือให้เพิ่น ตอนนี้น้องคำยังอยู่ห้วยเด้อ ยังบ่ทันละเมือเด้อ ยุงกัด <laughs> ยังอยู่ห้วยตอนนี้ หน่อไม้ที่ได้กับพี่น้องเอ้ย บ่งามปานใด นี่คือไม้คะเกาะ อันนี้ยังอยู่ป่าอยู่ ข้อยสิไปกับอัน ยุงกินซะบ่แม่นจังคัน น้อง ตอนนี้ก็สวยแล้วพี่น้องเอ้ย น้องคำก็สิได้เมือแล้วแหละ หน่อไม้ที่ได้ ได้บ่หลายปานใด เผาในคิว พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ป้า แม่ใหญ่จืดเฮ็ด แม่ใหญ่จืดเฮ็ดหยังเด้เนาะพี่น้องเอ้ย
สำบายดีพี่น้อง แม่ใหญ่จืดกับเฮ็ดซี้นหลอด
ซี้นหลอด
ก็ซอยเขา ผมบ่ซอยบ่เอื้อยน้องเฮ็ดได้ใด ยังงอดตอดเพิ่น
ยังงอดตอด ขามัน
พี่น้องทั้งศรีสะเกษเอ้ย ทั้งสะหวันนะเขต ทั้งนครพนม ทุกหม่องทุกบ่อน
สบายดีพี่น้อง มานั่งกันในดังไฟพี่น้อง
ทุกหม่องทุกบ่อน ทั่วหน้า FC ใหม่ FC เก่า ของแม่ใหญ่จื้อ อย่าป้าอย่าปล่อยเด้อพี่น้อง ป้าป้าป้าปล่อยแม่ใหญ่จื้อเด้อ อย่าป้าเปิดข้าวนายเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ตายเบิ่งแน่
ลมแฮงพี่น้องเอ้ย อื่นๆ ลม
โอ้ย นี่ก็ได้
เบิ่งมีสิกิน
กินให้แม่แน่ กินแล้วก็เช็ดซะก่อน
โอ้ป้าหมอเราเกี่ยวเขาคนเดียวเราแม่ โอ้ยโง่ยนี่
เออ เจ้าก็เฝ้าเกี่ยว
ว่าเลยนะ ว่าเลยได้ต้องหายแล้วว่ะ มันก็ต้องก็เป็นสี่เกี่ยวไปหาเมื่อเราเป็นสี่แล้วแล้วเนาะ
อืม ใช้เกี่ยวอยู่ไส
โอ้โน่นโน่นตะปู ลองดู ได้เยอะ ได้เยอะ
อืมตอนนี้นี่มันก็ไข้แน่แล้วบอก
ห่วยเรื่อง
มีผ้าต้นนี่แน่ ผ้าไม่ใหญ่ชื่นนี่คือแน่
ถ้าว่าเห็ดแห้งแล้วแบบทำได้ทำหนึ่งมันแห้งแล้วเขาตู้เย็นไว้เนี่ย ถ้าไปปลามันแห้งโพดมันกินไปมันแข็งค่ะว่ะ
อืม
นี่ไปต้มบ่
แม่เนี่ยกระโดดลงไว้ก่อน
ย่าโพดบ่แม่ ตัดบ่
อืม
เห็นย่าบ่เอ้ย
อืม
สีนก็งามงามพี่น้องเอ้ย สียังบ่ทันนั่นน่ะสะงาม
นี่แหละว่าคิดเกี่ยวครับ
<laughs> ไปกินเกี่ยวขาวแม่น นี่ก็ปิ้งสิเลาะจำแจ่วเลาะจบเนาะ วันจันทร์นี่ก็ลงมือแล้วพี่น้องวันจันทร์นี่ ข้าวสุกไปแล้ว ผู้ว่าดำหน้าก็ฮักกะแหละวังใดเนาะพี่น้องฮักกะแหละ2 เดือน
เอาตัวเลขวังได้ก็เป็นหน้าไม่ใหญ่จื้อได้แล้วน้ำลาง
มันแล้วยังว่าได้กำลังก็ได้ฮักกะแล้ว2 เดือนพอจะได้เกี่ยวนะพี่น้องเอ้ย
มันก็ดีแหละวะ
ไว้ยังว่าเห็นหน้ากับแป๊บหนึ่งปีเดียวกับแป๊บหนึ่ง
ข้าวเดียวแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียว
คนกับเขาไว้
เสื้อน้อยตอนนี้ก็เดือนที่7เข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดกระเทิงขวบปีเดือนหาเดือนเมษาเนาะ มาเริ่มลงหน้าอีกเลย โอ้ย มื้อหนึ่งกับแป๊บเดียวปีหนึ่งกับแป๊บเดียว เวลามันไวมันเร็วพี่น้องมันบ่รอเลย มื้ออัน
เวลามันก็มีค่ะ ลมแรงเลย
มักใส่หัวสิงไข่ใส่กระเทียมเนาะ
นี่มันใช่เอามา
โอ้ที่มันยังแขนตัดปากอยู่
งาม
บ่แม่นเขาบ่ได้แทงโค้งมันออกเลือดมันเลยกล้ามกับเลือดกับเนื้อมันหั้นเด้
นี่บดาแบบมื้อนั้นแซ่บแล้วการกล้วยเสื่อมจะแนวหมากกันแม่ บดาแบบ แซ่บข้างในเนาะ
ต้มเอากินกันเลยเอาสุกกินสุกเอาเบิด อ้าลมน่ะแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยตอนเฮาปะเมื่อน่ะข้าวหน้าเพิ่นก็ยังเขียวอยู่บัดมาบัดนี้น่ะเหลืองเบิดเลย
แป๊บเดียวก็ยังว่า
แม่น
มื้อหนึ่งส้มมื้อหนึ่งล่มแห้งไว้ถ้าล่มทั้งแดดนะข้าวนะ
เขาตุ้งวานนะมันประท่านพ่อเกี่ยวบ่อยร้อย
หากะซี่หากะออก
อ้าวคือว่าพอคิวว่าเกี่ยวให้นั่นแหละ
เออไฮเดียน่ะสุกแล้ว ไฮเดียน่ะอันเอาเขาเขาจะมาดำดิ
จะเป็นอะไรได้จักสอบบ่
ได้รักสมน่ะ
โอ้ย
ให้เดียวนะสำนึง
อืม
เอ้ยบ่งามบ่
ให้บ่ใหญ่ดิ ขาวบ่งามนะขาวบ่มีพุยใส่บ่มีเงินซื้อ
มันหวานละให้ปุ้ยห้องพื้น
ห้องคือกัน
บ่ปีหน้าเนี่ยเอาแบบนี้ดำเอาเด้อ
สีดำเอาปีหน้านี่นะ
ได้เท่าไรก็เอาดำเอามันสิได้ก็หวานนะ
แม่นแม่น ปีหน้าในแนวใดก็สีดำเอา
ดำเอานะ ยังบ่ไล่กับใส่ผู้ยักสอบหนึ่งพอได้กินนะจบ
แม่นแม่น
ดำเอา
นี่ก็ยังใส่ปุ้ยหกสอบหน้าพ่อทง
ขาวคืองามแท้ซั่นน่ะ
พี่กายแห่ง12
หกสอบ
สอบพุ่นเด้อ
หกสอบทั้งอันทั้งตะกะพร้อมนั่น
12 สอบมีแต่หญ้าแต่ยู่พี่กายเนี่ยอันนี้ดำปั๊บพล
อืม งามงามปีนี้
ดำหนา
หญ้ายู่ก็บ่มีดำปั๊บพล
เออ เออ
จะคักขาวเพิ่นปีนี้
ปุ้ยหกสอบหนึ่งได้ลูกเอ้ย
คุยเพิ่นขาวเพิ่นงามได้ปีนี้
มันอยากแดดอยากแรงกระสร้างมันตอนมันแดดมันแรงเฮาบ่ต้องดำ
แม่น ปีหน้าคือสิสบายอยู่ไอคิวก็สิบ่จักความนั่งท่าแหน่บ่ปีหน้า
โอ้มันก็บ่จักอยู่หรอก
อะไรพี่น้องคลิปน้องคำก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไปพี่น้องสบายด
อยากแต่อยากลงน้ำต่อีน้ำนั่นแหละ
แม่อย่าแต่ลงลุยขี้ต้มนำหั่นติ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
พอดีเสื้อกันกำลังย่างกำลังเฮียนย่างแหละ
น้อง ลูกหลานแม่ยายจื้นก็หาก็ขึ้นมาเมื่อวานนี่
แม่น
ลูกชุดท้องชุดใส่แม่ยายจื้น
แม่นแล้วพวกก็กินฮอดเนาะแม่
โอ้ย
เพิ่นอยู่บ้านเพิ่น
ไปผูกก็บ่ได้ไปลิ้นไสได้อยู่แต่ในแถวเรือนนั่นแหละ
ถ้าแต่อยู่พุ่นก็บ่หลายคนเนาะ
โอ้
แม่นอยู่
เออลงไป
สองคนนี่แหละ
รักษาคนยากคนตนเลย
อ่า
แค่แต่จะมาตา
อ่า